อ่าสาวน้อยวันนี้เห็นแต่งตัวสวยมากเลยพี่ถามนิดนึงเห็นเดินอย่างนี้เดินไม่ถนัดหรอคะเดินถนัดไหมคะลูก ไม่ถนัดแต่ว่าวันนี้หนูไหว้สวยมากๆเลยวันลอยกระทงนี้นะคะหนูคิดว่ามีความสำคัญไหมคะของประเทศไทยอะค่ะ
สำคัญค่ะ
สำคัญเพราะอะไรคะ
เพราะว่าประเพณีไทยต้องลอยกระทงค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีนะคะการแสดงของน้องนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงด้วยค่ะของหมายเลขสี่นั่นเองนะคะ
โอเค
เป็นที่ข้าเยื้องญาตินาคร ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนกหนา ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ นะคะวันนี้แหมนำการแสดงนะคะมาน่ารักนะคะมากๆด้วยเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเบอร์สี่ด้วยละกันนะคะค่ะตอนนี้น้องๆนะคะลงไปพักผ่อนด้านข้างเวทีก่อนค่ะและต่อมานะคะ